มาที่บ้านหลังนี้ไฟจะไหม้บ้านนะครับ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่ยอมพ่อเนี่ยจะเอาบ้านไปจำนอง
อุ๊ย
แล้วเอาเงินไปให้ลูกเลี้ยงไปต่างประเทศ ตัวลูกสาวบอกนี่มันบ้านของแม่กับพ่อ ถึงยังไงลูกคนนี้ก็ไม่ยอมครับ
โอ้
นี่
โฮ
ตำรวจหาจังหวะ
ครับ
ว่าจะเอายังไงกับผู้หญิงคนนี้ดีนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยไล่ทุบทำลายข้าวของในบ้านแล้วจะเผาด้วย เป็นบ้านอยู่ในเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ ชื่อว่านางสาวเอ แล้วเธอถือท่อนเหล็กยาวประมาณเมตรหนึ่งยืนอาละวาดอย่าเข้ามานะตำรวจก็ต้องหาวิธีการเจรจาเอาน้ำเย็นเข้าลูบให้ใจเย็นๆแต่พูดยังไงก็ไม่เย็นสักทีหนึ่งจนสุดท้าย
อืม
นางสาวเอบอกขอสูบบุหรี่หน่อยพี่
ครับ
ตำรวจก็เลยคิดได้ว่าอ่ะออกมาเลย วางท่อนเหล็กแล้วออกมาบุหรี่เป็นจังหวะที่เธออยากสูบบุหรี่ไงก็ยอมวางท่อนเหล็กตำรวจก็เลยเข้าไปตะครุบตัวเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากนักแล้วเจอพ่อด้วยปรากฏว่าพ่อเนี่ยสู้กับเธอมาก่อนหน้านี้
อ้าว
เธอฟาดไป
โอ้โฮ
พ่อปากแตกเลย
เออ
พ่อปากแตกเลยแต่ว่านางสาวเอบอกว่าไม่ใช่ฉันที่ทำพ่อพ่อก็ทำฉันเหมือนกันเพราะทะเลาะกันพ่อเนี่ย มีเมียใหม่
อืม
แล้วจะเอาบ้านเนี่ยไปจำนองแล้วเอาเงินไปให้ลูกเลี้ยงไปทำงานที่ญี่ปุ่นนางสาวเอบอกหนูไม่ยอมสิบ้านหลังนี้พ่อกับแม่หามาแล้วจะให้เอาไปทำอย่างนั้นได้ยังไงก็เลยทะเลาะกับพ่อมา3รอบแล้วนะครับที่ผ่านมาพ่อเนี่ยเอามีดมาปาดเธอบ้างทำเธอหัวแตกบ้างครั้งนี้ก็เช่นกันเธอเลยสู้กับพ่อแล้วขู่จะเผาบ้านทิ้งนะฮะเพื่อไม่ให้พ่อเนี่ยเอาบ้านไปจำนองให้กับนายทุนครับ